สวัสดีค่ะ สวัสดี FC นะคะ ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางตำลาวของเรานะคะ ของสูตรหลานนะคะ สูตรหลานกับของสูตรอาจารย์ปัญญานะคะ เริ่มปล่อยกันแล้วเนาะ เอามาดูคำเตือนของทางช่องนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางนะคะ นำเสนอเพื่อเป็นแนวทางเนาะ ซื้อนะคะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ไม่สนับสนุนนะคะ ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกประเภทนะคะ เอาไปหมานเอาไปเฮงเอาไปปังกันนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอนะคะ ฝากรับชมคลิปรับชมโฆษณาด้วยนะคะ ทุกคนเอาลองดูค่ะลองดูนะคะ ลองพินิจพิจารณากันดูนะคะ ทุกแนวทางเลยมีเข้ามีหลุดนะคะ จะเป็นยังไงกันต่อเนาะนะคะ ทุกคน อันนี้เป็นสูตรหลานนะคะ สูตรหลานจะมีเลขเด่นเดินดีนะคะ เลขเด่นเดินดีนะคะ เด่นเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างแล้วก็เลขของไอ้นี่นะคะ เด่นบนของนางนะคะ น่าจับตามองมากเลยทุกคนนะคะป๊าดให้581เนาะออก591ให้4อะไรนะ ให้407นะคะ มา702ป๊าดที่โถเอามาดูกันนะคะ นางเข้าแค่ตัวเด่นนะคะ สายวิ่งสายลูดนะคะ ช่วงนี้หลานก็เจาะไปไม่ได้เลยนะคะอ่ะจับตามองนะคะ พอเราหายจาก69มันก็ดันมานะคะ เด่น58นะคะ หลานเข้าไปที่5นะคะ บนล่างเลยนะคะ เพราะว่า5อยู่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยนะคะ เข้าไปที่5ค่ะ หลักร้อยเข้าไปที่5นะคะ ทุกคน หลักร้อยเข้าไปที่5ค่ะ เด่น58นะคะ นี่เนาะกระเด้งกันไปนะคะ สายลูดนะคะเอาลูดบนลูดล่างเลยเอา95ได้ล่างเนาะแต่ว่า5มันไปหลักร้อยนะคะ5มันไปหลักร้อยนอกจากจะคนวิ่งนะคะเอ้ย54ไปอยู่นู่นค่ะ54ไปทำอะไรตรงนู้นนะคะเอ้ยตอนส่วนค่ะมองบ่ได้เงินพุ่นเอามีใครได้บ่เนาะทางอุบลได้บ่เนาะ54ตรงๆเลยตัวนี้โอ้ยตอนส่วนแอดคนส่วนเถอะโอ้มีไผได้บ่เนาะจะทางอุบลโอ้ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยทางอุบลนี่มักมาจอบสูตรหลานเนี่ยค่ะ เข้าดีดีเนาะจริงนะคะ งวดก่อนนี่ก็49 46ถ้าใครกลับหัวเอานะงวดนี้ก็มา58อีกมันทำผิดล็อกหรือเปล่านะคะหลานแอดนะคะ ตัวเจาะนะคะ ไปนู่นหมดเลยนะคะ เอามาดูกันเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะก็ตามนี้นะคะ เข้าแค่ตัวเด่นหลักร้อยเข้าไปที่5นะคะน่าจับตามองเลยนะคะก็คือเลขติดนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างแล้วก็เลขเด่นนะคะ เด่นของนางนะคะ เด่นของนางนี่นะคะ เด่นของนางประกบเด่นแอดนะคะ1 4 5ทุกคนนี่มาจริงๆด้วยนะคะมี1มี4มี5บัดทีเราไม่ทำมันก็มานะคะ พอแอดทำให้ดูมันก็ไม่มานะคะ ทุกคน เอ้ย แต่ตอนที่แอดทำให้ดูมันก็ไปล่างใช่ไหมคะ นี่นะคะ ชน 145 นะคะ แต่ว่ามีแต่ของแอดนะคะ หลุดทุกงวดที่มันแบบไม่มานะคะ ทุกงวดที่ไม่มามีแต่ของแอดนะคะ หลุด โอ้ เบิ่งสามตัวคนผู้ใดบักหลายหนึ่งก็ยังบ่เข้า โอ้ย มีแต่ 6 นะคะ โอ้ ถ้าเป็น 5 ถ้าเป็น 6 โอ้ ถ้าเป็น 195 นี่เรียบร้อยเลยเนาะ 591 โอ้ เราไม่มี 5 แม่นบ่ บ่มี 5 นี่นะคะ ทุกคน นี่นะคะ นี่นะคะ ของหลานกับของแอดชนกันนะคะ ของหลานกับของแอดชนกันที่ 145 นะคะ มาทั้ง 1 มาทั้ง 5 เลยนะคะ บนล่าง เพราะว่ามันชนกันทั้งบนทั้งล่างนะคะ มันชนกันบนล่าง มันเลยใช้ด้วยกันได้นะคะ 145 มีโอกาสมาบนมาล่างเลยเนาะ โอ้ย นี่นะคะ ทุกคน พอแอดทำนะคะ พอแอดทำมันก็ไม่มานะคะ พอแอดเอามาหลบไว้ข้างในตรงนี้มาเฉยเลยเนี่ย เด่นเนาะ เด่น 1 ถ้าแอดทำใช่ไหม บนนะคะ มันชนที่ 145 นะคะ บนชนที่ 145 ทุกคน เอ้ย เราเลือก 1 หรือว่าเลือก 5 เราก็ได้หมดอะค่ะ ก็แต่ 5 ไปหลักร้อยนะคะ 5 ไปหลักร้อย โอ้ย มันชนกัน 145 ทั้งสามสูตรเลยนะคะ ทุกคน เราก็เนาะ หาตัวมาจับใส่อันนี้เนาะ อ่ะ นี่นะคะ เนี่ยเห็นไหม บนแอดกับบนหลานนะคะ เอาเก็บไว้ในกุอย่างเงี้ยแหละค่ะ พอเอาออกสู่สายตาประชาชีนะคะ มันตื่นตัวค่ะ มันตื่นกล้องนะคะ ทุกคน มันตื่นกล้องตายซ้ำจ้ะ เอานี่นะคะ มาดูนะคะ ของหลานนะคะ ของวันที่ศุกร์ที่ 2 นะคะ ศุกร์ที่ 2 ตำลาวนะคะ สูตรหลานบนล่างนะคะ พฤษภาคมนะคะ มีทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนานะคะ เด่น 92 นะคะ เด่น 92 90 97 93 96 20 27 23 26 นะคะ ตัววินนะคะ 096273 นะคะ 096273 นะคะ และนี้ก็เป็นที่ 92 นะคะ ทุกคน สามตัวบนนะคะ สามตัวบนให้ไปที่ 920 นะคะ 972 นะคะ 239 แล้วก็ 269 นะคะ ชุดสี่ตัวนะคะ ชุดสี่ตัวนางให้ที่ 3692 ทุกคนเห็น 3 ไหมนี่ <laughs> ทุกคน ของนางมี 3 แล้ว ของอาจารย์ปัญญาก็มี 3 นะคะ ทุกคน อาจารย์ปัญญาให้ล่าง 39 ใช่ไหมคะนี่ เอา นางให้ในเนี้ย 93 นี่เห็นไหม 93 23 ในวินก็มี 3 ชุดสี่ตัวนางให้ 3692 นะคะ บ่แม่นมันสิมาแล้วบ่ บ่แม่นมันสิมางวดนี้บ่คะ 3 คักบ่บาด จังบ่บาดนี้ โอ้ย ตายแล้ว สิมาก็มาโลดค่ะ ออกให้มันออกโลดค่ะ วันศุกร์แอดสิพักค่ะ พันนะ เอา ตอนนี้ยังไม่วันศุกร์เนาะ ตอนนี้ยังไม่ใกล้ถึงวันนะคะ เอา ใครไหวไปก่อนนะคะ แอดให้แซงไปก่อนเลยนะคะ นี่นะคะ แคปเลยค่ะ สามตัวบน 2 9 20 นะคะ 972 239 และก็ 269 นะคะ เด่นนะคะ 92 ค่ะทุกคน เด่น 92 นี่นะคะ 92 90 97 93 96 นะคะ 20 27 23 26 นะคะ วินนะคะ 093273 นะคะ 096273 นะคะ นี่คือตัววินของหลานนะคะ วินนะคะ ลองดูนะคะทุกคน กระตุบปัดตุบเป๋กันไปเป็นแถวเลยนะคะ ท่านที่ปังก็ดีใจด้วยนะคะ ท่านที่ปัง แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่มาแบ่งปันเนาะ ช่วยกัน โอ้ย เรายังว่าเนาะ เราก็เต็มที่แล้วนะคะ ทำเต็มที่ทุกท่านนั่นแหละค่ะทุกคน เอานี่นะคะ ได้กันแล้วใช่ไหมคะ มาดูเลขติดบนล่างเลยนะคะ อันนี้ก็ดูแล้วเนาะ นี่นะคะ สถิตินะคะ สถิติตัวเด่นของหลานนะคะ สถิติตัวเด่นของหลานเนาะ เสียงดังฟังชัดไหมนะคะ เอาเลขติดบนล่างนะคะ เลขติดบนล่างนะคะ แอดก็ติดไว้อยู่นะคะ เลขติดบนล่าง แต่ว่ากระดาษมันหลุด หวยบ่ถืกจับวี่ไปวี่มา เอาอีกแล้วนะคะ หวยมันคือไปคนละทางแล้วบัดนี้ 407 นะคะทุกคน หวยไม่ใช่ของอาจารย์ปัญญาเข้าแล้วบ่ค่ะ 407 เนี่ย อาจารย์ปัญญานะคะ อาจารย์ปัญญามีเจาะอยู่ได้ 47 เนี่ยนะคะ นางให้ไปที่วันที่ 2 นะคะ นางให้ 407 ค่ะทุกคน นางให้ไปที่ 407 นะคะ หวยไม่ใช่จะมาแล้วบ่ค่ะนี่ 407 นะคะ ของอาจารย์ปัญญานะคะ หวยหรือจะเป็น 40 บ่มา เอา นี่นะคะ ลองดูนะคะ ดีใจกับทุกท่านด้วยนะคะ 407 ค่ะ 407 นะคะ อันนี้นะคะ 407 ตัวเด่นของนางนะคะ ตัวเด่นของนางลองเอาไปจับใส่กับของ FC ดูเด้อ ใครมีตัวเด่นนะคะ เข้าดีเด้อจ้ะ เข้าดีเด้อ ลองเอาไปจับใส่ดูนะคะ เอานี่นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ลาไปก่อนเด้อ ขอให้หมาน ขอให้เฮงนะคะ ขอให้ปังนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางนะคะ ที่แอดนำเสนอไปนะคะ ปังๆ กันเด้อจ้ะ เอา ลืมให้ดูนะคะ เบอร์จัดนะคะ ทุกคน เบอร์จัด อ้าว ทุกคน มาแล้วคักๆ มาแล้ว มาแล้ว โอ้ย ไม่ใช่มันจะมางวดนี้บ่ทุกคนนี่ นั่นเห็นไหมเนี่ย โอ้ย แต่ว่าของหลานให้เด่นบนเนี่ย อาจารย์ปัญญาให้เด่นล่างเด้ค่ะ 2396 ค่ะทุกคน หวยบ่แม่นมันสิมาแล้วบ่ 2396 ค่ะทุกคน 2396 อันนั้น 407 เอา มันก็ไปคนละทิศคนละทางนะคะ ตัววิ่งรูดของนางชนอันนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าของไอตัวเลขติดบนล่างก็คือ 407 หวยเอามาจับใส่นี่ เอามาจุ่มใส่กันโลดบ่คะ เอาตัวเด่นนางนะคะ มาจับโฮมกันโลดเนาะ ตัว เอานี่ค่ะ แคปเอาเลยนะคะ ทุกคนแคปเอาเลย หมานๆ เฮงๆ ปังๆ นะคะ เอา ใครจะปังล่ะ 2396 ตัวไหนจะมานะคะ ตัวไหนเป็นไปได้ไหมนะคะ สวยทุกตัวนะคะ สากกะเบือยันเรือรบค่ะ ถามแอดบ่ได้เด้ สวยทุกตัวค่ะ เอา สำหรับคลิปนี้แอดลาไปก่อนนะคะ ขอให้หมาน ขอให้เฮง ขอให้ปัง ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ กับทุกแนวทางที่แอดนำเสนอไปนะคะ ปังๆ กันเด้อจ้ะ สวัสดีจ้า